ไอ้กี่เป็น
มีทั้งออกใหม่มีทั้งอาหารได้เห็ดนะ มีหลายรุ่นเนาะอ๋อ
ดอกเล็กอะเอาได้ไหมอะดอกเล็กนะ
แต่
นั่นไงมันมีดอกมันขึ้นอยู่นั่นไม่ได้เข้ามา
อืม
โอ้ย
อยู่ใครซื้อก็ขายดิ แต่เห็ดเนี่ยมันอยู่แถวนี้พดบอลค่อยรับเนาะพูดถึง
เบน ขับมา
เอาแล้ว
โอ้โหคนที่นั่น
พูดนะ
อืม
งามๆเนาะนี่เนาะ
ใช่แล้ว
จะไปหาต่อบ่ลูก
ไปหาต่อจ้ะ
ไปหลวงจ้าพี่น้อง
โอ้
มีทั้งเห็ดปวก
บ้ามานี่เลย
เห็ดโคนหลวงโอ้ยเจอพร้อมกันเลย
ดอกเล็กเหรอ
ก็ลองออกไหมน้อง ฮะ
ไม่รู้มันกำลังออก เอ้มีมีดอกไม้บนกี่ดอกอะ
ดอกสวยเนี่ยเห็นไหม ก่อน
อืม อุ้ยไอ้นั่นทากอยู่ข้างล่าง
หืมอียังนะ
ทาก
ไหน
ไอ้ไอ้นั่น
ผมเป็นทาก
เอาเลย
<laughs> นี่นะ
อยู่ใต้ดอก
ไปเลย
<laughs> นี่นะ แม่นเพิ่นห้องอีหยังวะเนี่ย
หอยทาก
หอยทากบ่
ก็มันเป็นทากอะไรมันบ่มีกระดอง
ไม่จ่าย
<laughs> กระดอกอะ
มันเป็นมัน
อืม
เออ
โอเค
เออฮะ
ปุ่นนะ
โอ้โห
อืมดอกใหญ่นะ
ขาใหญ่เนาะ ดูขามันอะ
อืม พี่เอาไปเลย อืม ไม่ต้องขุดลึกก็ได้บานแล้ว
เอาสั้นๆนะ
มันเอาโตแบบนั้นขายได้ตอนนั้น
ไปไป
ไอ้ตัวนี้
เออ
อยู่ใครซื้อก็ขายดิ แต่เฮ็ดเนี่ยมันอยู่แถวนี้พดบอลค่อยรับเนาะพูดถึง
เขากินไม่เป็นอ่ะ
อืม เจ๊เมืองการ
เจ๊แล้วไม่สนใจเห็ดหนู ไอ้กินเป็น
มีทั้งออกใหม่มีทั้งอาหารได้เห็ดนะ มีหลายรุ่นเนาะ น่ะพูดถึง
ไม่ได้เข้ามา
อืม
โอ้ สวย ดื้อขึ้นไหนดอก คันเลยวันนี้ดื้อขึ้น
อืมอืม หมดเลย
อืม
น่าจะเพิ่งกินมั้งเห็นอะไรมั่ง
แม่ ดอกบานบานทั้งดอก
ดอกเล็กเหรอเอาได้ไหมอะดอกเล็กนะ
อ๋อ แต่
นั่นไงมันมีดอกมันขึ้นอยู่นั่น
เอาไม่ได้แล้วมั้ง
นี่
จับเออเอาได้ไหม
ปวกกินไหมอ่ะ
โบแมนบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างล่างดูปวดกินบ่
โอ้
มัน
กินเออ ดึงมาเลยนี่
อืมดึงเลยก็ได้
ดึงเลย นั่นดอกบาน
บานแล้วได้ค่ะ
อืมฮะ
ฮักเอาเตรียมดินะเออนั่นน่ะดึงขึ้น โอ้ดึงขึ้นขึ้น
ไม่เป็นไรดึงขึ้นเลย บานแล้ว ได้ไหมดึงได้ไหม ไม่ขึ้น เน่นนะเออเอาเสียมหน่อยแทงเอาเลยอืม
ดินเหนียวอ่ะ
แม่น
ถ้าดินสวยสิ
แม่น
โอ้ย
เดี๋ยว
ดึงนะ
อืมเอาเลย
อืม โอ้ยขาใหญ่เนาะ
แม่นบวบมึงพุ่น โอ้ยซ้ำกับปั้นเนาะ อืม เนี่ยเอาเลย
ไม่ขึ้น
เสียมเนี่ยเออเออนั่นแหละเอาเลย
โอ้โหขา
อืม
โอ้ขาใหญ่มากเลย
แม่ได้รถนี่เราพอแหงเนาะพุ่นนะ
เบิ่งขานี่
ลึกปวบขนาดเลยพุ่นนะคะ
มันก็ได้นักย่างขามันนี่แล้วโครงนี่
แม่น
แสดงว่าได้ขายแสดงว่าได้ลองตุ่ม ผมหมูดูก็ต้องไปถ่ายคลิป
เหมือนขึ้นลาเนี่ยตัวเนี้ยไม่ต้องเอาก็ได้หรอก
เออดอกมัน
เนี่ยอันนี้ได้เนี่ย
อืม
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 ได้เมื่อได้ได้กินก็ไม่ต้องเอา
ขึ้นลาไหม เออเนี่ยทำเชื้อซะ
ไม่ต้องเอาแล้ว
ไม่ต้องเอาก็ได้ทำเชื้อ
กองไว้เนี่ย
น่ะ เอาตัวสวยๆนะ
เราได้เปิด
นี่ไม่ต้องนะ
เอาไม่ได้นะลูกไม่เอาไม่ได้ ไป อ่ะแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยว ตัดไป
พี่เบนซ์ ขับมา
เอาไปแล้ว
โอ้โหคนที่นั่น
เออดึงเอาเลย
ถ้าแถวหมู่บ้านนี่เป็นเงินขนาดไหนเนาะ ดอกสวยๆงามๆเลยก็
แต่บุรุษไปรับซื้อเลยนะ
ดอกสวยๆงามๆอันนี้เอาได้ไหม โอ้ยังขาวอยู่อ่ะเนี่ยพอดีครับบ่มีไปเอาก็ให้แม่ดอง ดองไว้เมื่อกิน
โอ้กูบอกว่าอย่าถอนไปรุ่นสิถ่ายคลิป
อืม
เรามีประชน อยู่กับตัวข้างทาง
อืม แม่น กินเป็นแต่ก็เจ้าบ่เห็น
มันโอกินเป็นเลยนะนี่
เฮ็ดนี่แหละเขาชอบ นะ
ก็
เฮ็ดนี่แหละเขาจะชอบ
ก็รู้ดีว่าเอสเอสไอ้นู้นเลยเอสจูน
อืมแม่นเฮ็ดจูนเฮ็ดจูนเขาบ่ค่อยกิน
กำลัง หวานนะเห็ดจูน
ชอบไปชอบมันป้าตะกาบางใหญ่เลยนะ
เอาดูซิ โอ้ถึงภาคเลย
บานแล้ว
เออ อ๋อนี่
โอ้ยถ้าบวานก็เติมนึงไปแล้วเนี่ย
โอ้นักเลยนี่
ขาอือ
ขามันใหญ่มาก
ขาใหญ่เด้ขาใหญ่ขาอ้ว อ่าให้ไปอะไรลูก อ่าให้ไปนั่นแหละ
โอ้
มันบานนะเทกันนะ
งงไปแล้ว ปวกกินฮะมัน ทำไมน้องเหลือครึ่งดอกอันนี้ ไม่ได้เข้ามาว่าเลยนะ
อืมแต่เขา
น่าจะพอดี
ตั้งแต่เมื่อวานนี้พอแห้ง
แล้วสิเข้ากันเลย นี่ก่อน
ไปได้บาน บานหมดเลย ปุ่นนะ
เต็มตะกร้า
ปุ่นนะ งามๆเนาะนี่เนาะ
ใช่แล้ว
สิไปหาต่อบ่ลูก
ไปหาต่อจ้ะ
ไปกัน